คุณผู้ชมคะวันนี้ Marketing กันนะคะเราคุยถึงเรื่องใหญ่ค่ะเรื่องใหญ่ที่จะกลับมามองในบ้านเรานะคะว่าประเทศเล็กๆอย่าง Singapore เขามีการพัฒนายังไงกันบ้างในแง่ของเศรษฐกิจนะคะในแง่ของคนในแง่ของเทคโนโลยีเราคุยกันต่อนะคะอาจารย์คะดิฉันสงสัยมากว่ารัฐบาลเป็นตัวหลักสำคัญเรามักจะถามหารัฐบาลของเราเหมือนกันว่าเขาช่วยอะไรกับคนไทยบ้างของ Singapore นี่เขามีความแตกต่างจากเรายังไงบ้างคะ
ข้อที่หนึ่งนะฮะ Singapore จะพูดเสมอนะแล้วอธิบายให้และมีการสัมมนาอยู่ตลอดเวลากับทุกภาคส่วน
ค่ะ
ของเศรษฐกิจของเขานะว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงเราควรจะทำอะไรเราควรจะไปทางไหนเพราะฉะนั้นการให้ความรู้ในภาพรวมนะของเศรษฐกิจและทิศทางการขับเคลื่อนของประเทศเนี่ยเขาทำอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลาและมีภาพที่ชัดเจนมีการ
อืม ค่ะ
analyze และให้องค์ความรู้ที่ตลอดเวลากับประชาชน
ค่ะ
ข้อ2นะงบประมาณเนี่ยนะฮะในเรื่องของการพัฒนาเขาจะดันทางที่เขาเป็นตัวพุ่นเป็นเรื่องการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูนะดัชนีเล่นๆในเรื่องของการพัฒนาเมื่อเทียบเป็น percentage ต่อ GDP หรือรายได้ประชาชาตินะครับ
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่า Singapore ตอนนี้ในขณะนี้นะฮะอยู่ที่อันดับที่ 20 เท่าไหร่เอ่ย26 นะครับอยู่ที่ประมาณ
26 26
2.2% ของ GDP นะครับนะประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
2.7% ของ GDP นะครับ จีนอยู่ที่ 1.4 เกาหลีนะครับเกาหลีอยู่ที่ 3.0 เยอรมันอยู่ที่ 2.3 ญี่ปุ่นอยู่ที่
ค่ะ
2.3 นะครับในขณะที่ประเทศไทยนะครับณปี 2010 นะครับอยู่ที่ 0.25% เขาเป็นเปอร์เซ็นต์กันหมดนะเราอยู่ที่ 0.25 รู้สึก
ก็มีเปอร์เซ็นต์กับเขานะคะ <laughs>
ตอนนี้ขยับตัวมานิดนึงกลายเป็นเข้าใจว่าล่าสุดปี 12 นี่ขึ้นมาเป็นประมาณ
อืม
0.39 แต่น่าดูว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาครัฐบาลตลอดเวลาเราจะขอเทคโนโลยีเข้ามาใช้
ค่ะ
แต่เราไม่ได้พูดว่าเราจะพัฒนาเทคโนโลยีเราอย่างไร
อืม
ตรงนี้เป็นตัวหลักนะครับแล้วถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้การค้นคว้าจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ล่ะครับ
ค่ะ
การที่บอกว่าจะสำรวจและการทำวิจัยจะแทบไม่มีเลยจะช้ามากและตัวนี้เป็นฐานของการพัฒนาที่สำคัญ เขาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วในการพัฒนาคนเข้าถึงวันนี้
อืม
นะครับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการที่พัฒนาวงการศึกษาตั้งแต่เยาวชนไปถึงระดับผู้ใหญ่เลย
ค่ะ
นะเรื่องที่3นะครับเรื่องที่4เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของบอกว่าให้นะฮะสิทธิในการลงทุนอันนี้เราก็ไล่ตามเขาด้วยนะฮะส่วนสุดท้ายนะฮะคือการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ชัดเจน
อืม
และบอกว่าทิศทางจะไปทางไหน
อืม
นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นจุดที่แข็งมากของรัฐบาล Singapore เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการแข็งมากมันนอกจากนั้นนะยังทำง่ายด้วย
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างเช่นเรามีองค์กรเรื่อง MICE นะในการที่จัดเรื่อง exhibition ต่างๆที่ประเทศไทย
ค่ะ
เราบอกเราจะเป็นที่หนึ่งของ Asia เราของ ASIAN แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
อืม
MICE ที่ Singapore เขาบอกเขาจะเป็นที่หนึ่งของโลกไง
อืม
นะเรา เราเนี่ยนะทำอะไรอะไรมีอะไรก่อนเขาเยอะแยะเลย แต่เราทำไมช้ากับเขาไม่รู้
ค่ะ อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับเขาไม่มี theme park ประเทศไทยเรามี theme park เพื่อที่ดึงนักท่องเที่ยวภูเก็ตแฟนตาซีขอความช่วยรัฐบาลไม่เห็นมีใครช่วยเท่าไหร่เลย
อืม
นะแต่ว่าที่ Singapore ดันไปดึงเอาเขาไม่มีเขาเลยดึงเอา Universal Studio มา
อืม
นะครับเปิดที่นั่น ก็ไปเจรจากับ Universal Studio นะบอกว่าตอนนี้ฉันจะเปิดแล้วนะ ฉันจะใช้ของคุณโอเคตกลงเรื่องเงินเรียบร้อยแล้ว ผมขอเหอะ คุณยังไม่มี Transformer ที่ไหนในโลก Singapore เราขอมี Transformer ก่อนคนอื่นก็2 ปี
อืม
เห็นไหมพอล็อกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยผมถามว่าคนที่อยากไป Transformer ไปที่อื่นได้ไหมนอกจาก Singapore
ก็ไม่ได้
มาเลเซียเนี่ยนะฮะพัฒนาการอุตสาหกรรมรถมีรถที่ชื่อโปรตอน เพราะฉะนั้นไม่แปลกโปรตอนเพิ่งไปซื้อโลตัสใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขามี3สนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
มีสร้างใหญ่โต Singapore เอาง่ายกว่านั้น นะทำไมฉันต้องเสียที่สร้างฟอร์มูล่าวันวะ
อืม
ฉันทำอะไร night Formula เลยปิดถนนมันก็คืน
อืม อืม
แล้ววิ่งมาตรงถนนแล้วนะ
อืม
แล้วไงค่าห้องเนี่ยขึ้นจากราคาหมื่นกว่าบาทนะฮะตามที่คุณเคย ขึ้นเป็น6-7 หมื่นบาทต่ออาทิตย์เลย จริงไหมคุณวิรัต
อืม
แล้วแต่ location นะครับบาง
นะ location ในแถบที่มันจะจัดไอตัวฟอร์มูล่าเนี่ยขึ้นโด่งเลย เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะสร้างจุดสนใจให้ประเทศเขาได้ตลอดเวลา
อืม
ด้วยการคิดว่าเขาจะต้องเป็นหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นทัศนคติเขาจะ drive อยู่ตลอดเวลาว่าประเทศ Singapore จะเป็นที่หนึ่งได้ยังไงตลอดเวลาอยู่ในความคิดของเขา
อืม คือเขาปลูกฝังคนตั้งแต่ตอนเรียนว่าต้องก้าวไปถึงที่หนึ่งให้ได้ทำนองนั้นเลยหรือเปล่าคะ
เขาไม่ได้ปลูกฝังว่าให้ก้าวไปที่หนึ่งนะแต่คนเขาก็มีความเห็นว่าถ้าคุณมีความสามารถในการศึกษาที่ดีเนี่ยคุณก็สามารถจะ
อืม เป็นที่หนึ่ง
เจริญก้าวหน้าได้นะฮะ
อืมๆ ค่ะ
อันนี้เรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากนะฮะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ผมต้องพูดว่าไม่ใช่ว่าเราเป็นประเทศเราไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่ว่า
อืม
อืม
ประเทศเราเนี่ยอยู่มานานมากแล้วนะฮะของ Singapore เนี่ยเป็นประเทศมาได้เพิ่ง47
อืม
ปีนะครับ
อืม
น้อยกว่าเรามากมาย
นะฮะพื้นฐานของประเทศถูกวางโดยเขาเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นระบบต่างๆเนี่ยถูกสร้างมาค่อนข้างที่จะดีตั้งแต่เริ่มนะฮะเพราะว่า
อืม
ทางอังกฤษก็ได้ให้ความสนับสนุนมาตลอดเวลาก่อนที่จะให้เอกราชมาตอนหลังที่ตั้งแต่ให้เอกราชมาแล้วก็มีลีกวนยูมาพัฒนาประเทศมาตลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นส่วนที่เขาโชคดีผมคิดว่า
อืม
ไม่ได้พูดว่าใครเก่งกับใครหรือว่าดีกว่ากันแต่ผมคิดว่าเขาเป็นโอกาสของเขาที่จังหวะ
ใช่
โดยภูมิศาสตร์ด้วยนะครับเขาเป็นเมืองท่าตรงนั้นที่เรือจะต้องวิ่งมาผ่านแล้วก็
ค่ะ
อืมยุทธศาสตร์ที่ดี
จะแล้ว จุดยุทธศาสตร์ของทำเลประเทศที่ดีนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือว่าคนเขามีความรู้พอที่สามารถทำเป็นศูนย์กลางการเงินได้นะครับแล้วก็มีความสามารถในการคิดค้น
อืม
ผลิตภัณฑ์ทางด้าน
อืม
ไบโอเทคโนโลยีหรือว่า ทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้ได้นะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าจะเป็นศูนย์กลางการเงินของทาง Southeast Asia นี่ครับคือว่า Asia ทางใต้นะครับ
ค่ะ
คือการศึกษาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ เหมาะสมกับ
ประเทศของเขา
ประเทศของเขา ส่วนประเทศไทยเนี่ยความศึกษาจะไม่เหมาะสมนะครับ ประเทศไทยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมทราบไม่ผิดหรือถูกตัวเลขที่แม่นที่สุดเท่าไหร่ ประมาณ 360,000 คนที่มีคนตกงานอยู่นะครับ
อืม
อืม
ในจำนวน 360,000 นี้ก็ประมาณสัก 0.9%นะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่
ถือว่าเยอะไหมคะ
ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอเมริกานี่ก็อยู่ที่ 8% นะครับ
อืม
ที่ยุโรปตอนนี้โดยเฉลี่ยไปถึง 11 นะครับไม่ต้องพูดถึงกรีกนะครับ กรีกคงไปถึง
ค่ะ
20 นะครับ ตัวเลขของคน
อืม
ตกงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาสู่ประเทศเราเนี่ย
อืม
คนตกงานนี่ทราบไหมครับว่าจำนวนเกือบครึ่งเนี่ย 45% หรือ 43% ผมจำไม่ได้
ค่ะ
เป็นคนที่จบปริญญาตรีครับ
อืม
อืม
ถามว่า
ไม่แปลกใจ
มันเป็นข้อที่แปลกนะฮะก็คือว่า คุณปีเตอร์ไม่แปลกใจ แต่ผมว่าเป็นข้อที่แปลกคือว่าระบบการปลูกฝังเนี่ย ของการศึกษาเนี่ย ไม่จำเป็นคนไทยที่จะต้องจบปริญญาตรี แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเรียนไปเพื่ออะไร
ครับ
แต่ว่าต้องถูกให้จบปริญญาตรี
อืม
เช่น ตัวอย่างที่จบมากที่สุดคือบริหารธุรกิจ แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะบริหารใครนะฮะเพราะว่าคุณจะก่อนอื่นที่คุณจะสร้างตัวเองได้คุณต้องมีพื้นฐาน
อ่า
ทางการผลิตก่อน
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีคุณเป็นนักบริหารได้เลย แล้วคุณมาถึงคุณไม่มี
ครับ
ค่ะ
พื้นฐานในอาชีพที่มันเป็นอาชีพจริง ๆ นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า วางรากฐานการศึกษาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรที่จำนวนมากที่เป็นฐานการผลิตได้สามารถผลิต
ค่ะ ค่ะ
เทคโนโลยีได้นะครับ
ครับ
เราควรจะ ไปเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยี หรือเรียกว่า polytechnic หรืออะไรที่
อืม
อืม
เพื่อมาใช้ในการ
มากกว่า
ผลิตแล้วคนพวกนี้ก็จะได้งานทำแล
อืม
ใช่
ะสังเกตไหมคนที่จบสายอาชีวะหรือสายอาชีพเนี่ยจะได้งาน
ก่อน
ก่อน
อืม
อืม
คนที่จบปริญญาตรีจากมหาลัยอะไรก็แล้วแต่นะทางบริหารธุรกิจแต่ไม่รู้จะไปให้ทำอะไร
อืม อืม
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือจบปริญญาตรีนะ
ค่ะ
อืม
ครับในจำนวนนั้นก็เป็นบริหารธุรกิจก็คงเยอะมากนะครับหรือว่า
อืมค่ะ
อืม
เพราะไม่ทราบว่าตัวเอง มีวัตถุประสงค์เรียนไปเพื่ออะไรนะครับ
ไม่แปลกนะคือที่นี่นะฮะผมในฐานะตอนนี้ก็เดียดไปทางนักการศึกษาไปแล้วนะฮะ มีความรู้สึกว่านักศึกษาเดี๋ยวนี้จบไปเนี่ยเพราะว่าต้องการแค่ไปปริญญาบัตรเป็น certificate ในการสมัครงานเท่านั้นแหละ
อืม
นะและไม่แปลกใจจากคำพูดคุณวิรัตนะที่บอกว่าวันนี้นักศึกษาที่ตกงานส่วนใหญ่จะเป็นปริญญาตรีนะครับเพราะว่าถ้าเทียบเนี่ยนะครับเอาตรงนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับ ประเทศไทยนะฮะในฐานะของการ รู้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เราใน 71 ประเทศใน Asia เราอยู่อันดับ 40 หลังลาวครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเอาอย่าบอกว่าไปถึงระดับปริญญาตรีแต่ปริญญาตรีเนี่ยควรจะรู้ภาษาอังกฤษคล่องพูดจาพอได้ สามารถ communicate สามารถทำการค้า หรือการจัดการได้ระดับหนึ่งแล้ว เป็นผู้นำ
อืม
ของคนได้เยอะแยะเนี่ยเรายังไม่รู้ภาษาเลยแล้วเราภาษาของเราเนี่ยตกเป็นอันดับ 40 เลยนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าตอนนี้ในระดับ MBA ตามประสบการณ์ของผมนะฮะตอนนี้กลายเป็นว่านักบริษัทต่างๆ เริ่มจ้างพนักงานเนี่ยที่จบ MBA เนี่ยที่จบมาจากต่างประเทศโดยเฉพาะฟิลิปปินส์และอินเดียมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะเพราะว่าความคุ้มค่าในหรือผลประโยชน์ในการจัดการสูงกว่าคนไทยเยอะเลย ความขยันก็ดีกว่าภาษาก็ดีกว่า ตรงนี้เป็นจุดอ่อนเลยว่าในอนาคตถ้าเกิดเราไม่พัฒนาเราบอกว่าวันนี้เขาไม่ได้ดูเรื่อง certificate เฉยๆแล้วนะครับแต่วันนี้เขาดูเรื่องคุณภาพของคุณว่าคุณสามารถจะปฏิบัติการได้แค่ไหนด้วย
อืม
นะครับแล้ววันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนี้ต่อไป rate ไอการตกงานโดยเฉพาะระดับการจัดการจะสูงขึ้น นะครับแล้วจะดันให้พวกเราจะกลายเป็นระดับแรงงานมากขึ้น
อืมค่ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะยังไม่จบนะคะยังไม่จบนะคะซีรีส์ Singapore กับไทยยังมีอีกเยอะนะคะแต่ว่า มันหมดเวลาแล้วดรคะ
ครับผม
<laughs> เราต้องหยุดกันไว้แค่นี้สำหรับเทปนี้นะคะแต่ว่าในสัปดาห์หน้ายังมีต่อนะคะ
ครับผม แล้ว
มามองกันว่าเราหันมาย้อนมองว่าเราเรียนรู้ Singapore ไปละทีนี้จะกลับมาปรับใช้กับไทยเรายังไงบ้างนะคะกรอบกฎเกณฑ์ทั้งหลายของเขาที่เราเห็นว่ากฎเกณฑ์ในแง่ของการบังคับของเขาเรามองแล้วอาจจะเป็นข้อเสียของเขา
ครับ ครับ อืม อืม นะโดยเฉพาะฐานองค์ความรู้ของเขาสูงนะครับ
ของเราล่ะ ใช่เราจะกลับมาดูกันนะคะว่าข้อดีข้อเสียตรงไหนปรับใช้กับไทยได้บ้างนะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ได้ ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ